เราก็จะมาวิเคราะห์ผลแตกต่าง วิเคราะห์ผลต่าง การวิเคราะห์ผลต่างคือวิเคราะห์ต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงมาเปรียบเทียบกับต้นทุนมาตรฐานนะคะ คราวนี้ผลแตกต่างที่ปรากฏเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์หาว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุใดมันผลต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอยู่2ลักษณะเมื่อกี้นะคะที่เรายกตัวอย่างเอาไว้เมื่อกี้ในบัตรต้นทุนมาตรฐานสมมุติว่ากระเป๋าผ้าเนี่ยถุงผ้าเรา1ใบเรามีต้นทุน112 บาท112 บาทคือต้นทุนที่เราคิดเอาไว้นะที่เราประมาณเอาไว้ล่วงหน้า คราวนี้เราผลิตได้จริง เราผลิตได้จริงมีต้นทุนรวบรวมแล้วทั้งวัตถุดิบค่าแรงค่าใช้จ่าย100 บาท ถ้าเราผลิตได้จริง100 บาทเนี่ย แสดงว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นจริง มันน้อยกว่าต้นทุนที่เราตั้งเอาไว้เราชอบไหม ชอบไหมคะ ต้นทุนที่เกิดต้นทุนที่จ่ายไปจริงๆน้อยกว่าต้นทุนที่คิดเอาไว้ชอบไหม แทนที่เราจะจ่ายเท่ากับ112 บาทเราจ่ายไปแค่100ต่างกันอยู่12 บาทเราชอบนะคะเราชอบเราเรียกว่าเป็นผลต่างที่ดีผลต่างที่น่าพอใจนะคะถ้ามันเป็นผลต่างที่ดีผลต่างที่น่าพอใจ favorable variance เราจะใช้ชื่อย่อว่า F เพราะว่าเดี๋ยวเราวิเคราะห์ผลต่างเนี่ยเราจะใส่ว่ามันเป็น F หรือเป็นอะไรอันนี้เราบอกว่า ต้นทุนมาตรฐานที่ตั้งไว้112 บาทนะคะแต่เวลาผลิตได้ขึ้นจริง100 บาทต่างกันอยู่12 บาทตรงนี้ผลต่างตรงนี้แหละถือว่าเป็นผลต่างที่ดีที่น่าพอใจนะคะเราจะใช้ชื่อย่อว่า F สมมุติใหม่ ไอ้มาตรฐานที่ตั้งเอาไว้กระเป๋าใบเนี้ย112 บาท แต่พอเวลามาผลิตได้จริงๆ120 บาท ไม่ชอบแล้วใช่ไหม ต่างกันอยู่8 บาทเนี่ย8 บาทคือส่วนที่เกินจากที่คิดเอาไว้ที่กำหนดเอาไว้ไม่ชอบเราเรียกว่าเป็นผลต่างที่ไม่ดีถ้าผลต่างที่ไม่ดีหรือไม่น่าพอใจ unfavorable variance เราจะใช้ชื่อย่อว่า U นะคะ เพราะฉะนั้นผลต่างที่ดีน่าพอใจก็คือต้นทุนจริงน้อยกว่าต้นทุนมาตรฐานแต่ถ้าเป็นไม่น่าพอใจนะคะไม่ดีจริงมันมากกว่ามาตรฐานพยายามเรานึกถึงหลักความจริงเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราชอบหรือไม่ชอบนะคะถ้าเป็นผลต่างที่ดี F มันจะค้านกันนิดนึงเวลาใครเห็นแบบว่า F โอ้ฉันไม่เอาเลยฉันไม่ชอบไม่อยากได้แต่อันนี้หมายถึงว่าถ้าเป็นผลต่างที่ดีเป็น F ถ้าไม่ดีเป็น U นะคะ การวิเคราะห์ผลต่างก็จะแยกตามต้นทุนการผลิตก็คือวิเคราะห์ผลต่างเกี่ยวกับวัตถุดิบทางตรงแรงงานทางตรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ มาดูผลต่างเกี่ยวกับวัตถุดิบทางตรงอันนี้คือเราดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามาดูมาคำนวณด้วยกันนะคะดูจากสูตรตรงนี้ก่อนการวิเคราะห์ผลต่างของวัตถุดิบทางตรงเนี่ยมีวิเคราะห์ผลต่างอยู่2ชนิดก็คือ วิเคราะห์ผลต่างเนื่องจากราคากับวิเคราะห์ผลต่างเนื่องจากการใช้นะคะถ้าในหนังสือเราก็มีบอกอยู่นะคะตรงนี้เราดูรายละเอียดได้นะคะวิเคราะห์ผลต่างเนื่องจากราคา price variance นะคะหรือเราใช้ชื่อย่อว่า PV นะคะแล้วก็วิเคราะห์ผลต่างเนื่องจากการใช้ usage variance เราใช้ชื่อย่อว่า UV นี่นะคะถ้าสมมติว่าเป็นใน เอกสารของเรานะคะเนี่ยในเอกสารเราก็จะมีวิเคราะห์2อย่างนะคะ PV กับ UV ซึ่ง PV เนี่ยผลแตกต่างเนื่องจากราคาเนี่ยมี2กรณีอีกก็คือเนื่องจาก ราคาเมื่อซื้อกับเนื่องจากราคาเมื่อใช้สูตรในการคำนวณก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะมาดู สูตรในการคำนวณก็จะแตกต่างกันหน่อยนึงคือถ้าเป็นผลต่างเนื่องจากราคา เมื่อซื้อเราก็ใช้จำนวนซื้อจริงคูณราคาจริงเทียบกับจำนวนซื้อจริงแต่คูณด้วยราคามาตรฐาน STD Standard ครูใช้ย่อว่า STD ก็คือมาตรฐานนะคะ เพราะฉะนั้นผลต่างตรงนี้ก็จะเป็นผลต่างเนื่องจากราคาแต่เป็นเนื่องจากราคาเมื่อซื้อ แต่ถ้าเป็นผลต่างเนื่องจากราคา เมื่อใช้นะคะผลต่างราคา เมื่อใช้เนี่ยจะใช้จำนวนใช้จริงคูณราคาจริงเทียบกับจำนวนใช้จริงคูณราคามาตรฐานนะคะอันนี้ก็ผลต่างตรงนี้ก็เรียกเหมือนกันว่า PV นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือผลต่างอันที่1แต่ขึ้นอยู่กับว่าใช้กรณีไหนนะคะ ส่วนผลต่างอีกอันนึงอันที่2คือ UV usage variance ซึ่งไอผลต่างเนื่องจากการใช้เนี่ยสูตรในการหาผลต่างมันก็เหมือนกันกับไอผลต่างเนื่องจากราคาเมื่อใช้อีตรงกลางเนี่ยมันก็เลยเราก็เลยทำร่วมกันได้คือคำนวณครั้งเดียวนะคะใช้ด้วยกันได้ ก็เปรียบเทียบจากจำนวนใช้จริงคูณราคา มาตรฐานเทียบกับจำนวนใช้มาตรฐานคูณกับราคามาตรฐานนะคะ ซึ่งจำนวนใช้มาตรฐานเนี่ย หามาได้ยังไงตรงนี้ต้องรู้นิดนึงนะคะได้มาจากหน่วยผลิตจริงคูณกับวัตถุดิบมาตรฐานต่อหน่วยนะคะก็จะเป็นจำนวนใช้มาตรฐานเอาไปคูณราคามาตรฐานเดี๋ยวเราไปเห็นอันที่เป็นตัวเลขน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วมันจะมีวิเคราะห์โดยสูตรด้วยนะคะ ครูผ่านนะ ผลต่างเกี่ยวกับค่าแรงงานทางตรง ผลต่างเกี่ยวกับค่าแรงงานทางตรงเนี่ยมี2ผลต่างด้วยกัน ผลต่างเนื่องจากอัตราเราใช้ชื่อย่อว่า RV กับผลต่างเนื่องจากประสิทธิภาพ EV ดูเต็มๆของมันนิดนึงอยู่ในหนังสือเรานี่แหละนะคะ RV คือ rate variance แล้วก็ผลต่างเนื่องจากประสิทธิภาพ efficiency variance หรือเราใช้ชื่อย่อว่า EV นะคะ ผลต่างตรงนี้ ก็ประกอบไปด้วยสองผลต่าง เวลาเราทำเนี่ยเราทำถ้าทำแบบคอลัมน์เนี่ยเราทำแค่3คอลัมน์เพราะว่าไอ้คอลัมน์กลางเนี่ยมันใช้ได้คำนวณทั้ง ส่วนแรกกับส่วนที่2ส่วนของ RV ผลต่างเนื่องจากอัตรานะคะก็มาจาก ชั่วโมงจริงคูณกับอัตราจริงนะคะแล้วก็ เทียบกับชั่วโมงจริงคูณอัตรามาตรฐานนะคะแล้วก็ได้ RV ส่วน EV เอาชั่วโมงจริงคูณอัตรามาตรฐานก็คือหามาแล้วตรงนี้เทียบกับชั่วโมงมาตรฐานคูณกับอัตรามาตรฐานชั่วโมงมาตรฐานหายังไงก็หาได้จากหน่วยผลิตจริงคูณกับชั่วโมงมาตรฐานต่อหน่วยนะคะ วิเคราะห์อันนี้วิเคราะห์โดยใช้สูตร นะคะว่ามันต่างกันนี้ก็คือจากสูตรตรงนี้แหละเอามาปรับนิดนึงนะคะก็คือเอาตัวที่มันต่างกันเนี่ยมาลบกันเนี่ยเห็นไหมคะตัวที่ต่างคืออัตราไอ้ตัวชั่วโมงมันเหมือนกันก็ไปเป็นตัวคูณนะคะ แล้วก็หาออกมาว่าแต่ต้องดูว่าใครมากกว่าน้อยกว่าเดี๋ยวเรามาดูอันที่เป็นตัวเลขกันดีกว่านะคะส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะค่าใช้จ่ายการผลิตจะมี2วิธีก็คือแบบแยกกับแบบรวมนะคะค่าใช้จ่ายการผลิตถ้าเป็นแบบแยกนะคะเดี๋ยวครูขอให้ดูตรงนี้ก่อนในหนังสือเราเนี่ย นี่นะคะ ถ้าเป็นแบบแยกเนี่ยก็จะมีผลต่าง ของค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรค่าใช้จ่ายผลิตผันแปรเนี่ย variable เราก็เลยใช้ V นะคะ VOH เราเคยรู้จักคำว่า OH คือค่าใช้จ่ายผลิตแต่ถ้ามีเป็นผันแปรเราเอา V ขึ้นมาข้างหน้าด้วยนะคะค่าใช้จ่ายของผันแปรก็จะหาผลต่างเกี่ยวกับ ผลต่างเนื่องจากการจ่ายเงิน spending variance นะคะ SV แล้วก็ผลต่างเนื่องจากประสิทธิภาพ efficiency variance EV นะคะหาได้ยังไงก็ เอาค่าใช้จ่ายผันแปรเกิดขึ้นจริงเทียบกับ ตามงบประมาณณชั่วโมงจริงซึ่งตามงบประมาณณชั่วโมงจริงเนี่ยก็คำนวณตามสูตรนี้นะคะเราก็จะได้ผลต่างเนื่องจากการจ่ายเงินจากนั้นก็มาเทียบหาผลต่างเนื่องจากประสิทธิภาพดูจากตามงบประมาณณชั่วโมงจริงกับในส่วนของคิดเข้างานนะคะ เราก็จะได้ผลต่างออกมา ชั่วโมงมาตรฐานหาได้โดยเอาหน่วยผลิตจริงคูณกับชั่วโมงมาตรฐานต่อหน่วยนะคะ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้ว ส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นะคะ ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่มีผลต่างอยู่ 2 ผลต่าง ก็คือผลต่างเนื่องจากงบประมาณ budget variance BV ผลต่างเนื่องจากกำลังการผลิต volume variance VV นะคะ มี 2 ตัวนี้ ก็เอาค่าใช้จ่ายคงที่จริง กับค่าใช้จ่ายคงที่ตามงบประมาณ ส่วนอีกคอลัมน์หนึ่งเอาตามงบประมาณเทียบกับคิดเข้างานนะคะ ก็จะเป็นผลต่างเนื่องจากกำลังการผลิตนะคะ ถ้าเป็นแบบรวม กับวิเคราะห์ผลต่างแบบ 3 อย่าง กับ 2 อย่างนะคะ ถ้าเป็นแบบ 3 อย่างก็จะมีประกอบไปด้วย ผลต่างเนื่องจากการจ่ายเงิน spending variance SV ผลต่างเนื่องจากประสิทธิภาพ efficiency variance EV แล้วก็ผลต่างเนื่องจากกำลังการผลิต volume variance VV นะคะ มี 3 องค์ประกอบ 3 องค์ประกอบนี้ก็จะมี 3 คอลัมน์ตามนี้นะคะ ดูไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ถ้าเป็นแบบ 2 อย่างนะคะ แบบรวม 2 อย่างก็จะมีแค่ ยุบไปเหลือแค่ 3 คอลัมน์นะคะ แล้วก็มีผลต่างอยู่2ผลต่างก็คือผลต่างเนื่องจากงบประมาณ แต่อันนี้มันเป็นงบประมาณรวมนะคะ total budget variance TBV กับผลต่างเนื่องจากกำลังการผลิต volume variance นะคะ มันจะหายไปจาก3อย่างเนี่ยหายไปคอลัมน์หนึ่งนะคะ ไอ้3อย่างเนี้ยมันจะมีคอลัมน์งบประมาณณชั่วโมงจริง แต่ถ้าเป็น 2 อย่างเนี่ยคอลัมน์งบประมาณณชั่วโมงจริงเราไม่มีมันยุบออกไปนะคะ มันก็เลยจะได้เป็นผลต่างแบบ 2 อย่างนะคะ